โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 เอ่อเดี๋ยวส สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
Shopee Low Price ถูกคุ้มทุกวัน เพราะเรามีสินค้าให้เลือกช็อป ทั้งสินค้า
สวัสดีครับ
เก้าบาท และ เก้าสิบเก้า บาท
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
You saw right through it all. Oh, I could not fake it, no matter how I tried. Ooh, you cured my aching heart when you came, came around. I saw a million signs. I must be over it by now. There's a reason why.
เดี๋ยวก็
Over my troubles,
มีคนเข้าดูอย่างคนหนึ่งนะครับ
they've been there for so long now. Ooh, 'cause suddenly I think of tomorrow. Yeah, since you came, came around. Ooh, I feel like the only one who found out the reason why. Oh, I was just lonely, lonely. But since you came around, all I see is tomorrow. When you hear me calling, oh, it's you and me. Ooh, yeah, 'cause I cannot fake it. No matter how I feel. Yeah. 'Cause you heal my aching heart. When you come, come around. I saw a million signs. I must be over it by now. There's a reason why. Oh, I think I might be over my troubles. My troubles. They've been there for so long now. So it's over. Suddenly I think of tomorrow. Yeah. Since you came, came around.
โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม โอเค พบกับโกโกหน่องนะครับ ก็เจออีกแล้วนะครับ วันนี้ตอนแรกผมก็จะแบบ ไม่ได้ทำการไลฟ์เพราะว่าต้องมีการตั้ง ต้องมีการ ตั้ง YouTube เพราะว่าผมไปตั้ง สามร้อยหกสิบ องศา ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ทำการแบบทำการไลฟ์สดมานานมาก นะครับ แล้ววันนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ การเล่น Tweeter เล่นอย่างไรไม่ให้ติดเหลืองนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
เออ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการนะครับผม โอเคครับ
เอ๊ะ
สวัสดีครับผม
ทำไม
โอเค พบกับเกาโกหน่องนะครับ ก็
โอเค เมื่อกี้มันมีการซ้อน <laughs> อะไรกันวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร โอเค ก็คือจะบอกว่า อะไรสดๆก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือผมผมจะบอกว่า ตอนนี้นะครับ ผมจะบอกว่าคนที่เข้ามาคนที่เข้ามา วงการ nft ใหม่ๆนะครับ ต้องต้องเหมือนกับว่าต้องมีการ เขาเรียกว่าต้องมีความเข้าใจกันหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยว ในคลิปหน้าผมจะทำพิเศษพิเศษเกี่ยวกับเริ่มเราจะเริ่มต้นอย่างไร ในการที่เราจะเข้ามาวงการ nft นะครับ ต้องบอกว่า ผมไม่ได้ผู้รู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบแบบกูรูแบบ เป็นพหูแบบความรู้จ๋าๆไม่ใช่ครับ ผมจะเอาความรู้ที่ผมแบบที่เคยผิดพลาดที่เคย อะไรอะไรหลายอย่างที่มันมีประสบการณ์ในช่วงประมาณเดือนหรือสองเดือนที่ผ่านมาที่เรียนที่เราทำการอยู่กับมันเยอะๆนี่ครับ ต้องบอกว่า ต้องบอกว่ามันคือโจทย์เลขโจทย์นึงนะแต่แต่เป็นโจทย์เลขสามารถที่เรา ที่เราสามารถที่จะแก้ไขมันได้ครับ นะครับ เพราะว่าองค์ประกอบมีหลายอย่าง ส่วนหนึ่งคือ artist ทุกคนนะครับ ช่วงที่ผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยครับ การเล่น Twitter นี่เป็นอะไรที่แบบมันแบบแปลกใหม่สำหรับผมมาก คนอื่นอาจจะแบบเล่นมานาน ผมเคยลงเอาไว้ตั้งนาน แต่สุดท้ายก็เล่นไม่เป็น เล่นอะไรวะ เล่นเล่นเล่นยังไงวะ อะไรเงี้ย นึกออกไหมครับ ต้องขอขอขออภัยในการที่การพูดอาจจะพูด ไม่เพราะลื่นหูนะครับ ก็คือ ต้องบอกว่า ศิลปินนะครับ จะเป็นอ่าจะเป็นสายถ่ายภาพ photo นะ photo art หรือเป็น เอ ไอ Vector เอ่อที่เป็น Vector ก็ดีที่เป็น Illust ก็ดีหรือเป็น Comic หรือจะเป็นงานจิตรกรรมก็ดีทั้ง Painting ทั้ง Painting ที่เป็นงาน Physical หรือเป็นงาน Digital Paint หรือเป็น ทรี ดี นะครับ ต้องบอกได้เลยว่า nft เป็นอะไรที่เปิดกว้างมากนะครับ แล้วผมก็จะมีมุกขำๆแบบมุกขำที่ทรงพลังมากๆ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า nft เนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าที่ทุกคนคิดนะครับผม โอเค เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่น Tweeter เล่นอย่างไรไม่ให้ติดเหลืองนะครับ ติดเหลืองคือหมายถึงอะไร มันก็มันก็จะบอกว่านี่เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะนำเอาที่มันมีอยู่นะครับ ที่มันมีอยู่ ที่ผมได้น้องคนหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นน้องแหละ เพราะผมก็ผมก็สี่สิบห้าแล้วอ่ะ เออสี่สิบห้าแล้ว ก็เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะบอกว่า คืออาการติดเหลืองคือมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมดูให้ฟังเดี๋ยวดูนะ นี่คืออาการติดเหลืองครับ นี่คืออาการติดเหลืองนะครับ อาการติดเหลืองของเป็นอย่างนี้นะครับ อืม นี่คือการติดเหลืองเดี๋ยวก่อน มันมันไม่แสดงหน้าจอแป๊บหนึ่ง display โอเค มาแล้ว นี่คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่คืออาการติดเหลือง อืม เอ่อ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ ใครที่ Tweeter อยู่นะครับ Twitter อยู่ผมทำผมได้แนบลิงก์ตัวที่เป็น Twitter แบบเอาไว้เช็ค เช็คว่าใครติด ใครมีมีปัญหาตรงไหนเนี่ย สมมติว่าถ้าในกรณีที่ที่ทุกที่ติดเหลืองเนี่ยคือความหมายคือมันจะมีคำว่าเอ่อเนี่ยพวกนี้มันคือเป็นคำเขาเรียกว่าอะไรมันมันมันเป็นข้อความที่เกี่ยวกับเหมือนจะบอกกับเราว่า อันนี้คุณทำไม่ได้นะ อันนี้ทำไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันเขียนว่า ghost ban เนี่ยคือถ้าคือคำว่า ban เนี่ย อันนี้คือสีเขียวเนี่ยคืออะไรวะสีเขียวที่เห็นนี่คือสามารถก็คือปกติ แต่ถ้ามันสีแดงเนี่ย สีแดงนี่คือแบบ เห็นได้แค่แบบทวิตเป็นตัวตัวอักษรผมผมเข้าใจว่า Twitter เนี่ยมันมีไว้สำหรับการแบบคุยกันนะฮะมีไว้สำหรับการคุยกันสื่อสารกัน แล้วก็เออแบบมาแชร์กันอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นภาพหรือไม่แค่จะเป็นแฮชแท็กอะไรที่มันมากมาย เพราะว่าตอนนี้ nft กับ Twitter มันค่อนข้างจะผูกกัน แบบเหมือนประมาณพี่กับน้องแล้วตอนเนี้ยเออในในในกรณีนี้ของต้องต้องหยิบยกของน้องคนหนึ่งซึ่งแบบที่เป็นเพื่อนศิลปินข้างในเนี่ยเขาเรื่องราวที่เกิดขึ้นผมคือตอนแรกอ่ะผมต้องบอกว่าตอนแรกที่ที่ผมได้ยินข่าวคือ เอ่อเมื่อเมื่อก่อนเนี่ย Twitter ส่วนใหญ่ที่เป็นหน้า home ใช่ไหมครับ หน้า home เนี่ย เขาส่วนใหญ่ก็จะทวิตว่า เออ drop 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 อ่า drop your art nft อะไรเงี้ย drop คือหมายถึงอะไร อย่างเช่น ถ้าเขาเปิด drop เนี่ย เราจะต้องทำการนำลิงก์ของเราอะลิงก์ที่เป็น Foundation ก็ดี หรือเป็น OpenSea ก็ดี หรือจะเป็น Rarible ก็ดี เราเอาลิงก์เหล่านั้นไปแปะที่ไปฝากร้านที่ตรงที่เขาบอกว่าเขาให้แบบ reply ฮะ คือ drop เลยแบบคือหยอดมาเลยตรงนี้ แล้วเราก็แล้วถ้าเขาเห็นงานเราแล้วเขาจะ retweet พร้อมกับเออคอมเมนต์อะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีกดไลค์อย่างเดียว ถ้างานเขาไม่ถูกใจพอที่เขาจะไม่ทำอะไรเลย แต่แต่ส่วนใหญ่เขาจะกดไลค์ให้รู้ว่าเขา เขารับทราบเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็คือ คือส่วนใหญ่อะที่ผมเห็นก็คือจะประมาณนี้หมดเลย แต่เริ่มประมาณเดือนที่ผ่านมา เริ่มแบบคนแบบประมาณศิลปินไทยส่วนใหญ่ก็จะพูดกันเยอะว่า สบายดีกันไหมกินข้าวหรือยังเออตอนนี้เป็นยังไงบ้างผมติดเหลืองอ้าวติดเหลืองแล้วเหรอเราก็ติดเหลืองคือแล้วเราก็จะมีคำถามขึ้นมาติดเหลืองคืออะไรวะ เราเราก็ไม่เคยเช็คว่าเป็นอะไรแต่เราก็คิดว่าเราคงไม่ทำผิดในเรื่องที่มันแบบว่า เอ่อที่มันแบบผิดมหันต์อะไรเงี้ยคงจะไม่ติดเหลืองแล้วสุดท้ายคืออะไรเราก็ได้น้องคนนี้ขึ้นมาเขาเขาเขาบอกพี่เออช่วย ช่วย ช่วยแชร์งานหน่อยบอกเอ้าเกิดอะไรขึ้นกับทวิตคุณบอกว่า งานเขาไม่สามารถที่จะโพสต์ได้โพสต์แล้วคนก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเหมือนไม่เข้าเลยเพราะว่าเขาเนี่ย เขาแบบโดนสีแดงเลยคือประมาณว่าถ้าสีเหลืองเนี่ยก็จะมีการเหมือนเหมือนเตือนกันแบบเอออารมณ์แบบเตือนกันสีเขียวนี่คือผ่านนะ เออ แล้วก็ มันก็เกิดการเตือนแต่น้องคนนี้คือแบบเขาห้ามเล่นอ่ะเขาห้ามเล่นเลย พอเสร็จปั๊บผมก็ได้เอ้าเป็นอย่างนี้เหรอ พอเสร็จปั๊บ ผมก็ลองเช็คผมมั่งผมลองเช็คว่า ผมลองเช็คของผมคือ เอ่อ ผมก็เอาไอ้ตัวที่เป็นลิงก์ที่เป็นเกี่ยวกับ Twitter ฮะที่เกี่ยวกับเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังต้องต้องต้องยกตัวอย่าง หน้าตามันประมาณนี้ครับหน้าตามันประมาณนี้ คือต้องบอกว่า เอ่อหน้าตาเขาประมาณนี้ครับนี่คือหน้าตาของเขานี่คือ หน้าตาของตัวนี้ครับนี่คือหน้าตา is your name username นะครับแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่ง เอ่อ shadow shadow อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็เนี่ยฮะ เราก็เนี่ยพวกนี้คือเป็นหน้าตาที่ที่เขาเอาไว้เช็คระบบของเราว่าเรายังใช้งานได้ปกติไหมอย่างไร เราก็เอาเราก็เอาแบบบัญชีของเราอ่ะอย่างเช่นผมใช้ Factory ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะเดี๋ยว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 ลองเช็คกันเลยดีกว่าลองเช็คกันเลยดีกว่าว่า เออเป็นยังไงบ้างฮะ
Low price ช็อปเท่าไหร่ก็ถูกใจ ยังไงก็ถูกกว่าช็อปเลยที่ Shopee
หมูโลตัสเปลี่ยนใหม่ยังไง
ไม
ไม่ต้องล้าง ก็ปลูกได้ สะอาดปลอดภัย หมูอนามัยของโลตัส ความเปลี่ยนแปลง
คือ
จากสินค้า
เนี่ยฮะ
โลตัส
เดี๋ยวผมเอา ของผมเลยดีกว่า ผมก็เอานี้ไปเลยฮะนี่ผมเอานี้ไปนี่ ดูเลยฮะนี่ครับผมก็แล้วก็จะเอาบัญชีชื่อบัญชีเอามาใส่ตรงนี้นะตรงนี้เลย ปึ๊บแล้วก็ทำการเช็คทำการเช็คดูนะทำการเช็คเลยเห็นปะแล้วมันก็จะมี confirm จะหมุนหมุนตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยฮะ ผมจะมีคำคำคำว่า something เอ่อ something un อะไรวะ เดี๋ยวต้อง something สักอย่างเนี่ยครับอัน ผมภาษาอังกฤษผมก็ไม่เก่งเลยนะ คือเหมือนประมาณว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้แล้วนี่คือ นี่คือการเตือนเลยครับเพราะว่าทำไมครับผม ผมรู้ผมเคยโดนอย่างเงี้ยมาสองครั้งแล้วนะครับ มาสองครั้งแล้ว มาสองครั้งจริงๆนะครับ คือครั้งที่ผมที่ผมเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรหนึ่ง ผมต้องการอย่างที่บอกว่าตอนตอนที่ทำการ drop ฮะ drop อย่างเช่น drop ยังไงดูดูว่า drop อย่างนี้ drop อย่างนี้ เนี่ยฮะ drop your มาไปละ เนี่ยฮะเขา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  เขาเขาเขาจะบอกว่าอันนี้ผมทิวให้คุณคุณคุณยอเลย เอ่อ เนี่ยเขาจะบอกว่า drop your nft เนี่ยเห็นปะ อันนี้ไม่ต้อง drop ละอันนี้คือ to Ethereum เอ่อ to spend shield นี่คืออันนี้ก็ได้ ผมก็ทำการ ผมก็จะเอาลิงก์ของผมอะเนี่ยลิงก์เนี่ยลิงก์ตัวเนี้ยที่ผมทำการแบบว่าโน้ตแท็บเอาไว้ เอาทั้งหมดเนี่ยเนี่ยทั้งหมดไปเลยปึ้ง ผมก็ทำการเขามีเงินอยู่สองเขามีเงินอยู่สองแสนใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไป เนี่ยผมทำอย่างเงี้ย เพราะว่างานผมยังขายไม่ได้ไง พอเสร็จปั๊บเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเกือบเกือบทุก ทุกช่วงเวลาเนึกออกปะ พอเสร็จปั๊บ ทั้ง drop ทั้ง shill แล้วผมเปิดไอ้นี้ด้วย แล้ววิธีแก้คืออะไร วิธีแก้คืออะไรนะครับเดี๋ยวดูนะครับวิธีแก้อะไรผมจะต้องทำเปลี่ยนพฤติกรรมในการเล่นใหม่นะครับ พฤติกรรมของผมคืออะไรผมก็จะบอกว่า ผมพิมพ์เป็นภาษาไทยฮะ เราเพราะว่าทำไมคือ Twitter เนี่ยเป็นอัลกอริทึมใช่ไหมมันมันไม่ได้เป็นคนจัดการอยู่แล้วอืม อ่ายินดีครับผมคุณเอ่อ เอ็น เอส พี นะครับพอดีผมทำการโปรโมทงานให้เขา คือจะบอกว่า วิธีการวิธีการ วิธีการที่ที่เรา จะบอกว่าทุกอย่างมันทำกับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึมใช่ไหมครับคือมันจะบอกว่า คือพวก artist พวกคุณทั้งหลายเนี่ยตื่นมาก็โพสต์งานโพสต์งานโพสต์งานโพสต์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  คือโพสต์ทุกช่วงเวลาแล้วจนมันบอกมันคิดว่าพวกเราคือหุ่นยนต์จริงๆเราก็ทำงานหุ่นยนต์แหละฮะ พวกเราทำงานเหมือนหุ่นยนต์จริงนะเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีเราก็อยากจะขายอย่างเดียวถูกต้องเราต้องเราต้องการขายได้อย่างเดียวถูกต้องใช่ไหมแต่เราก็ลืมเราก็ลืมลืมอะไรบางอย่างที่คีย์หลักของมันของ Tweeter มันคืออะไรอย่างเช่นคือเราต้องการ คุยกันเรื่องอะไรก็แบบทวิตอะไรก็ได้ที่พูดถึงในเรื่องนั้นๆหรือ เรื่องง่ายๆบอกว่า วันนี้ปวดท้องจังวันนี้ อิ่มมากหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าเออ วันนี้ผมจะบอกว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆศิลปินไทย ตอนนี้ผม ทำการ ไลฟ์สด เรื่องติดเหลือง ที่ ช่อง CFACTORY Comic YouTube YouTube Channel โอเค นะครับผมประมาณนี้นะครับ มาดูกัน ผมก็ ผมก็จะเอา ผมก็จะเอาลิงก์อะลิงก์ตัวนี้อ่าแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตัวนี้ไป ไม่รู้มันจะให้เปล่าแต่ก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบไอ้นี่ไงผมก็ นะครับแล้วก็ เอ็น เอฟ ที nft นะครับผม โอเคผม แล้วตอนนี้ผมก็ทำการทวิตไปแล้วทำการเนี่ยผมก็ เนี่ยนะฮะ คือผมก็ เห็นไหม เนี่ยเรา เราจะต้องแบบว่า เรา เราจะต้องแบบ คุยกันให้เหมือนมนุษย์ที่คุยกันนะครับผม ผมเคยเป็นอย่างนี้เมื่อผมเคยเป็นครั้งแรกแล้วผมแล้วผมก็ เออ เราก็ไปศึกษากับเพื่อนๆที่ที่เขาเป็นเขาบอกว่าให้คุยเยอะๆผมก็ทำการคุยอย่างเงี้ยทั้งวันเลยแบบว่าเหมือนกันเหมือนตั้งเหมือนตั้งกระทู้ขึ้นมาแล้วคนก็มาคุยกับเราพอคุยกับเราเสร็จปุ๊บนั่นคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ เอ่อไอตัวที่มันแดงๆอ่ะไอตัวที่มันเนี้ยมันหายไปครับตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้จะหายไป เห็นไหมครับ คือพูดง่ายๆว่าเราจะทำการ shill ก็ดีหรือทำการ drop ก็ดี drop nft ของเราเนี่ยเราต้องเราต้องทำการแบบว่าเราต้องสรุปกับ เราต้องแบบสลับไปกับการคุยด้วยครับเหมือนว่าการการ Twitter คือการปฏิสัมพันธ์กับบัญชีอื่นอะไรเงี้ยมันมันต้องการให้เป็นเหมือนน่าจะเป็นโปรแกรมที่แบบว่าถ้าไอ้คนนี้มันไม่คุยกับมันไม่คุยเลยมันแบบโพสต์อย่างเดียวมีแฮชแท็ก แฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กอย่างเดียวเนี่ย มันมันก็จะเกิดมันก็จะเกิดเตือน ที่ผมว่ามันนี่คือเตือนอะไรมันเตือนเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ป่ะมันเตือนเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องอ่าเรื่องการซ่อนของเราครับเหมือนประมาณว่า อ่า อะไรที่เกี่ยวกับโพสต์ลงไปแล้วมันจะต้องทำการระเบิดเข้าไปครับแบบนั้นแบบแบบนั้นเลยนะความความหมายที่เป็นอย่างนี้แต่ถามว่าถ้าเรายังทำตัวเหมือนเดิมเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีแดงขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับมัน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 จะเป็นระดับของของขั้นการเตือนไปนะครับผมอยากให้เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆทุกคนแบบว่าทำการแบบว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าทำ มีมีเว้นระยะหรือว่าสลับ สลับกับอะไร กับสิ่งที่เราต้องทำคือหมายถึงชิลด้วยคุยด้วยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็ ก็ลองเทสกันดูได้นะครับผมเดี๋ยวพอดีเพื่อนๆผมหลายท่านก็ ก็ถูกถูกแบนถูกแบนไว้ครับ ต้องบอกว่ามีคน มีเพื่อนศิลปินที่บอกว่าพี่ ถ้าถูกแบนแล้วเนี่ยเลิกเล่นไปเลยนะสมมติว่าถ้าใครติดเหลืองหรือติดแดงที่เมื่อกี้ คือแบบถูกแบนอ่ะห้ามเข้าไม่ได้คือผมไม่รู้ว่ามันเข้าไม่ได้แบบไหนอย่างไรแต่ว่าถ้ามันทำอะไรมันโพสอะไรไม่ได้เนี่ยคนไม่เห็นอย่างเงี้ย ก็หยุดเล่นไปเลย สามถึงสี่ วันอะไรเงี้ยเดี๋ยววันที่ห้าเนี่ยมันก็จะหายเองแล้วมันจะกลับมาใช้ได้ใหม่อะไรเงี้ย เออผมผมคิดอย่างนี้นะเพราะว่ามันมีคนแล้วผมไปหาข้อมูลนี้มาก็ก็ก็จริงๆนะครับผม ก็อยากจะให้อยากจะให้ทุกคนแบบว่า เออ enjoy กับมันนะ enjoy กับมันถ้าอันไหนที่มันมากไปก็เออแบบคุยคนอื่นบ้างกินข้าวยังครับพี่นู่นอะไรก็ว่ากันไปเออทำงานยากไหมเออขายงานเป็นยังไงนะครับประมาณนี้ผมคิดว่าผมคิดว่า ไม่น่าจะ ต่อไปก็น่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากแล้วนะฮะก็สามารถที่จะคุมคุม control Twitter ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ามันขึ้นขนาดนี้นะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็คงจะต้องหนึ่ง อาจจะต้องมีการแบบ เอ่อไม่ไม่ต้องชิลใครเยอะแล้วประมาณนี้แบบ ไม่ไม่ต้อง drop ใครมากแล้วถ้า drop ไปมากเดี๋ยวก็โดนอีกไม่หายอีก เห็นไหมครับ อืม ผมผมคิดว่า มันก็ต้องใช้เวลาอะไรประมาณนี้ก็ นะครับลอง ลองเล่นกันดูนะฮะลองเล่นกันดูนะครับ ช่วงนี้ใครที่ที่ต้องการที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับ nft จะขายงานอย่างไรจะจะเอาตังเข้าอย่างไรเลยตังออกยังไงเนี่ยก็ ไปที่กลุ่มโกเก๋าได้นะครับกลุ่มเก๋าโกโก nft นะครับที่เป็นที่พวกผมกับเพื่อนๆได้ตั้งกลุ่มนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เอาไว้สำหรับพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันแบบไม่มี ไม่มีกั๊กไม่มีตัวตนนะครับแบบว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันกลุ่มนี้เมตตากันนะครับเมตตากันมากๆครับ อืมนะครับผมยังไงครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกคนแบบใครที่ติดติดเหลืองติด ติดบัญชีเหลืองอยู่ก็สู้ๆนะครับขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับยังไงก็มันคือระบบระบบหนึ่งเท่านั้นก็ มันก็สามารถแก้ไขได้แน่นอนครับตอนนี้ยังไม่มีใครดูเข้ามาเลยนะครับก็คิดว่า อยากให้ทุกคน นั่นนะครับสู้ๆครับ ในชั่วโมงนี้ nft เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์สำหรับศิลปินนะครับหลายๆท่านทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าทั้งรุ่นใหญ่ นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเข้ามานะครับวันนี้ก็โกหน่องครับ ขอลาไปก่อนนะครับโอเคครับขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามไลฟ์สดบน YouTube นะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Questions that I wanna ask you, but I can't find the reasons why.
สวัสดีครับ
You always find a small excuse to leave. What's your excuse to make me cry? My love was lost when you came and took it all. My mind says stop, but my heart is screaming out. Don't go, just leave, no stay with me. I'm incomplete. I got mixed emotions, can't make my mind up. Just leave, no stay with me. I'm incomplete.
อืมสุดยอดเลยเว้ย
I got mixed emotions, can't make my mind up.
นี่งานของโย
How can I love you when you're not around?
โอ้โห
How can I let you let me down, down, down?
ยอดไปเลยงานหนุกมาก